อืม ฉ่ำๆเลยครับผม อืม มาพี่น้องกินเดียวครับคำใหญ่เลย อืม นี่ครับ ราดลงไปเลยครับพี่น้อง โอ้โห คำนี้ มามา อือหือ เป็นเนื้อสันนอกนะครับ เนื้อย่าง อืมพี่น้องฉ่ำๆเลยครับ โอ้โห ก้อนใหญ่เลยครับพี่น้อง อ๋อ ฉ่ำๆเลยครับ เป็นย่าง อืมพี่น้องฉ่ำๆเลยครับขอบคุณนะครับ พี่น้องแซ่บๆอู้ อือหือ ขอตอนนี้ก่อนครับ อืมขอบคุณนะครับ มา อืม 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 ฉ่ำๆเลยครับผม อืม มาพี่น้องกินเดียวครับคำใหญ่เลย อืมคำนี้ครับ มา อืม โอ้ เนื้อสันนอกครับแซ่บอยู่ครับเนี่ย โอ้โห สุดเลยครับพี่น้อง โอ้โหคำนี้ มามา อือหือ โอ้เนื้อฉ่ำๆโอ้โห อือหือ พอดี แซ่บๆเลยครับ อืมสดเลยครับพี่น้อง มา จุสุกครับมื้อนี้ มามามาอืมนี่ครับ มา อืม คักคักคัก โอ้ มา อืม ช่ำๆเลย โอ้เป็นคือฝนสิตกครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับ อืม ลมพัดเย็น ติดมันจังเลยครับพอดีแซ่บเลย อืม อืม นี่ครับพี่น้องตัวนี้แซ่บครับ โอ้ สุดยอดแซ่บครับ อืม เหมือนมะกรูด อืมอืม อืม อ่ะ อืม มามาพี่น้องครับ